ดูสินั่นมันอาหารของเรานี่
มันแย่งของเรานี่ แย่งคืนกันเลยดีมะ
อย่าไปแย่งของเขาเลย ปล่อยเขากินไปเถอะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะเราต้องเอาของเราคืนมาปล่อยไว้อย่างนี้เสียศักดิ์ศรีหมด ลาลา คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันจากข้างใน คันหูทีไรขนลุกทุกที เฮ้ย ไปเดินเล่นดีกว่า เผื่อจะเจอคนมา featuring ด้วยโอ้ลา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  อุ๊ยนั่นพี่แพนด้านี่ ดูดิโดนแย่งอาหารเหมือนเราเหมือนเมื่อวานเลยอ่ะ
แหมไอหมาบ้า มาแย่งอาหารฉันทำไมเนี่ย ไอหมาบ้า
เฮ้ยพี่แพนด้าเจ๋งว่ะ ตบหมาด้วยอ่ะไปเล่าให้พี่สุดหล่อฟังดีกว่า พี่สุดหล่อพี่สุดหล่อพี่สุดหล่อ
จะมาป่วนฉันอีกทำไมเนี่ย นอนดีกว่าว่ะ เห็นแล้วเหรอ แกล้งหลับดีกว่าวะ
นี่พี่สุดหล่อนะเมื่อกี้นะหนูนะเดินลันลาร้องเพลงอยู่หาคน featuring อยู่นะเห็นพี่แพนด้านะกระโดดตบหมานะโหตบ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  โหสุดยอดเลยอะพี่ ประทับใจมากโดดงี้เลยนะโดดงี้ตบอย่างนี้เลยค่ะจริงๆค่ะพี่ พี่สอนหนูหน่อยได้ไหมคะหนูอยากตบตบตบอย่างเงี้ยค่ะพี่
อย่าไปเกรียนแบบมันเลย อยู่แบบเราๆอย่างเงี้ยดีแล้ว
อ่าฮ่าดูสิฉันจับตัวอะไรมาได้อะ
มันตายยังอ่ะพี่ทำได้ยังไงอ่ะแล้วล้างแอลกอฮอล์หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเป็นโรคฉี่หนูนะ
อ้าวอีนี่ มีอะไรก็แดกแดกไปเหอะแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็เททิ้ง
โอ้ยพี่แพนด้าพี่แพนด้าเก่งจังเลยเมื่อวานก็ตบหน้าหมาวันนี้ก็จับหนูสอนหนูหน่อยได้ไหมอะคะนะหนูอยากเก่งเหมือนพี่จังเลยอะค่ะ
อืมขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ
เนี่ยถ้าพี่สอนหนูนะเดี๋ยวหนูจะเต้นเพลงคันหูให้พี่ดูหนึ่งรอบ
อืม ข้อเสนอน่าสนใจ โอเคโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันแล้วกันนะ อ้าว อ้าวบทเรียนแรกนะ ข้าจะสอนเรื่องการกระโดดขึ้นหิน แต่ก่อนอื่นต้องขอดูพื้นฐานของเจ้าก่อนละกัน อ้าว ไหนลองกระโดดขึ้นหินให้ข้าดูหน่อยสิ
อ่ะได้เลยค่ะ
เฮ้ย ทำได้ไงเนี่ย นี่ข้าฝึกมาเป็น10 ปีเชียวนะ อ่ะ ผ่านไปละกัน ไปฝึกอย่างอื่นกันดีกว่า
ต่อไปเราจะไปฝึกกันที่ไหนกันล่ะคะ
อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวตามมาที่ห้องครัวแล้วกันหนู พี่จะขังเธอไว้ในฝาชี หาทางออกมาให้ได้นะ
โอ้ยจะทำไงดีฉันจะออกไปได้ยังไงล่ะเนี่ย แย่ออกมาได้แล้ว
ออกมาได้ยังไงวะ
อ่ะ เอาละ ผ่านไป2วิชา วิชาต่อไป เป็นวิชาซุ่มตีประตูหลัง เอางี้นะ ข้าจะให้เวลาเจ้าเนี่ย ไป หลบหาที่ซ่อน แล้วก็ ออกมาโจมตีข้า โดยให้ข้าไม่รู้ตัว เร็วๆๆรีบไปรีบไป
เอ๊ะไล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 โอเคชอบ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 ซ่อนไหนดีซ่อนไหนดีเอายังเอายังเอายัง เอาแล้วนะจะออกตัวแล้วนะ เอาแล้วนะ เอายัง โอเคงั้นตกลงเอาแล้วนะฮึบ
เอ้าแพนด้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไอ้ย่าจับได้แล้ว
เอ้าแพนด้ากับบัวแก้วมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย มาแอบฝึกวิชากันใช่ไหม ฮะ
ก็พี่ไม่ยอมสอนหนูนี่
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าไม่เลิก เรื่องนี้ถึงครูอัคนาแน่ๆ
เสียงอะไรเนี่ยไอหมาพวกนี้มันมาร้องอะไรเสียงดังหนวกหูไปหมดแล้วเนี่ย เอาพี่สุดหล่อทำไมไม่ตบมันล่ะเสียงดังหนวกหูน่ารำคาญอย่างเงี้ยตบมันสิตบมันเลยพี่ ตบมันสิพี่ตบมัน ดูซิทำไมไม่ตบหมาตัวนิดเดียวไม่ยอมตบ น่ารำคาญอ่ะ โธ่ป๊อตนี่หว่า
จะทำยังไงดีนะ ที่จะให้บัวแก้วเลิกยุ่งกับไอ้แพนด้ามันนะ เอ้าสมบูรณ์ มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ฉันจะขี้ไปไกลๆได้ไหม
เออนี่เห็นป้าต่างดาวบ้างไหมอะ
ไม่เห็นค่ะคุณไปไปเลยฉันจะขี้ต่อ
เดี๋ยวก่อนสิเจ๊ คือผมอยากจะให้ป้าต่างดาวอะไปพูดเคลียร์กับบัวแก้วว่าไม่ให้ไปยุ่งกับไอ้หมีแพนด้า เพราะพวกนั้นมันเป็นคนไม่ดีอ่ะ
ป่ะเดี๋ยวฉันไปเคลียร์ให้แต่ตอนนี้ฉันขอเคลียร์ให้เสร็จก่อนนะกันนะ นี่ชนีบัวแก้วทำไมทำตัวต่ำขนาดนั้นน่ะไปยุ่งกับไอ้หมีแพนด้ามันทำไม น้อยอีชนีมีหนวดอีดำ
มีตบอีขี้เรื้อนนี่แน่นี่แน่
บ้าอย่ามาหนีดีกว่าเดี๋ยวอีแมวบ้ามันตอบไป
อ้าวเอะอะอะไรกันเนี่ยพวกนี้
ไอชนีบัวแก้วเนี่ยมันคบกับไอ้พวกหมีแพนด้าแล้วก็ผ่านมาตีหนูเนี่ยนะคะ
โอ้โอ้เจ็บมากไหมสมบูรณ์ไหนมาดูสิตรงไหนบ้างอะเนี่ย
ตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ตรงนู้นด้วยตรงนู้นด้วยตรงนู้นค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะ ตรงนั้นตรงนั้นอีกค่ะตรงนั้น
เอ๊ะรสชาติมันแปลกๆนะเอ้ยอีนี่เป็นขี้เรื้อนไปดีกว่า
ทำไมบัวแก้วต้องไปหาเรื่องเจ๊สมบูรณ์ด้วย เขาอุตส่าห์สอนดีๆ ทำไมต้องไปอาละวาดเขา ทำตัวอย่างเงี้ย เราตัดพี่ตัดน้องกันเลยดีกว่า
ไม่นะไม่นะพี่ไม่นะ
อย่ามายุ่ง ไปไกลๆเลยไป
โดไปก็ได้วะ คิดว่าฉันง้อเหรอโถเอ้ย หงุดหงิดเว้ย แกมองหน้าฉันหาเรื่องเหรอมองหน้าฉันทำไมอยากโดนตบนั่นเหรอ ยังจะมองอีก ก็โดนตบซะหรอก
กูไม่ได้มองเลยนะเว้ย
นี่แน่นี่แน่ หน่อยหน่อยไอหมาเลวนี่แน่
และกูทำอะไรผิดวะเนี่ยอีแมวโรคจิต
เถียงเหรอนี่แน่
เฮ้ยอิ่มจังเลยบัวแก้วล้างจานดิ
แกมีสิทธิ์อะไรมาใช้ฉันล้างจานฮะ
แหมอีเด็กนี่เดี๋ยว จัดการซะเลย
แกทำอะไรเนี่ยเอ้ยเจ็บนะ
ฆ่าทิ้งเลย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ
อีเด็กเปรต
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นึกว่าฉันกลัวหรือไง
งำ
หยุดหยุดทำอะไรกันนะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ย ไปดีกว่า
โอ้ยเจ็บตรงนั้นปวดตรงโน้นเจ็บตรงนี้โอ้ย อ้าวสุดหล่อไปดูหน่อยน้องแกหน่อยสิ
ได้ครับผม เป็นไงล่ะบัวแก้ว พี่บอกแล้วไงว่าหมีแพนด้ามันนิสัยไม่ดี ครั้งนี้ก็ถือว่าโชคดีนะ ที่พี่ตามป้าต่างดาวมาช่วยไว้ทัน จำเอาไว้เป็นบทเรียนก็แล้วกัน ส่วนเรื่องวิชา ถึงเราจะฝึกมาเก่งแค่ไหน เราก็ไม่ควรไประรานใครเขา วิชามีไว้ป้องกันตัวนะจ๊ะบัวแก้ว จำไว้
รับทราบค่ะพี่สุดหล่อ
โลกเธอกับฉัน ช่างแตกต่าง เมื่อเราสอง นั้นเดินสวนทาง แม้หนทางเรา มีเศร้าและสุข แต่ทุกเวลาที่มีเธออยู่ ดูชีวิตฉันมีจุดหมาย แตกต่างกัน สักเพียงไหน ก็แค่ใจ เรายังเป็นหนึ่งอาจไม่มีคำใดที่หวานซึ้งขอแค่เราเข้าใจ แตกต่างกันเพียงไหนแค่เราเข้าใจกันก็เป็นสุข จะต้องเจอเรื่องทุกข์ใดได้พร้อมจูงมือกันข้ามผ่าน อาจไม่มีดอกไม้ก็